ถ้า Wi-Fi ในบ้านของคุณเนี่ยมันไม่แรง Wi-Fi มันไม่เร็วเนี่ยวันนี้ผมมีวิธีการแก้ไขปัญหาครับบอกเลยว่าเน็ตในบ้านของคุณเนี่ยจะเร็วและแรงเหมือนใหม่เลยซึ่งวันนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าค่าเสือกในวันนี้ไม่แพง สองพัน กว่าบาทก็แก้ได้แล้ว สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT ครับแหมผมเชื่อได้ว่าใครหลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเจอปัญหา Wi-Fi ไม่แรงใช่ไหมครับ ไปอยู่ไกลๆหน่อยเข้าไปห้องครัวหรือเข้าไปอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ย โอ้โห สัญญาณไม่ถึงอีกแล้ว เดี๋ยวก็หลุดมาเป็น สี่จี ห้าจี อุตส่าห์สมัครอินเทอร์เน็ตบ้านแพ็กเกจแพงๆมา Wi-Fi ไปไม่ถึงนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเรามีเราเตอร์หนึ่งตัวที่มันจะแก้ไขปัญหาตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเราเตอร์แบบสี่เสานะครับ เป็นเราเตอร์ Wi-Fi ที่เรียกได้ว่ากำลังส่งค่อนข้างแรงและที่สำคัญเลยก็คือนี่ครับรองรับ Wi-Fi เจ็ด ตัวนี้ราคาประหยัดด้วยอย่างที่ผมบอกครับค่าเสือกในวันนี้ไม่ได้แพงสักเท่าไหร่ครับเนื่องจากว่าเราเตอร์ตัวนี้นะครับถ้าคุณอยากจะเอาไปใช้งานลองดูตามรีวิวของผมเนี่ยจ่ายตังค์แค่ประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุณก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับและตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆเขามีอยู่สองรุ่นสองเวอร์ชันด้วยกันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้งานอินเทอร์เน็ตแพ็กเกจของตัวบ้านเนี่ยเร็วอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท คือเจ้าตัว บี อี สองสองศูนย์ ตัวนี้นะครับพอร์ตแลนจะเป็นแบบหนึ่งกิกะบิตก็คือพูดง่ายๆถ้าสมมติอินเทอร์เน็ตบ้านคุณความเร็วไม่เกิน หนึ่งพันทับหนึ่งพัน เนี่ยซื้อตัวนี้เพียงพอแล้วนะครับแต่ถ้าสมมติบ้านคุณความเร็วอินเทอร์เน็ต สองพันทับหนึ่งพัน สองพันทับ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยอันนี้คุณจะต้องอัปเกรดในส่วนของตัวเราเตอร์นะครับให้มันเป็นพอร์ต สองจุดห้า กิกะบิตนะครับเขาจะเป็นรุ่น บี อี สองสามศูนย์ นะครับตัวนั้นเนี่ยราคาก็จะขึ้นมานิดหน่อยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเรียกได้ว่าไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับเพิ่มอีกแค่ห้าร้อยบาทนะครับแต่ว่าได้ความเร็วอินเทอร์เน็ตที่แบบว่าวิ่งเต็มๆเลยนะครับอ่ะทีนี้เรามารีวิวเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับนี่คือเจ้าตัว Archer บี อี สองสองศูนย์ สองสองศูนย์ สองสามศูนย์ อย่างที่บอกต่างกันแค่พอร์ตที่เหลือเหมือนกันหมดนะครับเรามาลองดูกันว่ามันมีความเจ๋งอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยตรงนี้ Lightning Fast Speed ครับความเร็วอยู่ที่ สามจุดหก กิกะบิต Dual Band Wi-Fi เจ็ด คือต้องบอกก่อนว่าเราเตอร์ตัวนี้มันเป็น Wi-Fi เจ็ด ในรูปแบบของการนำคลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์กับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์เนี่ยมาทำ Multi Link Operation กันนะครับเพื่อที่จะให้มันเกิด bandwidth ที่มันกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับโดยถ้าสมมติเราลองมาดูด้านหลังกล่องตรงนี้เนี่ยเขาจะมีบอกไว้เลยนะครับว่าคลื่นตัว ห้า กิก band ของเขาเนี่ยมันจะมีความเร็วนะครับสูงสุดอยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบสอง ด้วยกันแล้วก็คลื่น สองจุดสี่ เนี่ยมันเน้นส่งไกล bandwidth มันไม่ได้กว้างมากนะครับก็จะวิ่งอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบแปด พอเอาสองตัวนี้มารวมกันนะครับมันก็จะวิ่งได้ถึง สามจุดหก กิกด้วยกันอันนี้ก็ถือว่าแรงกว่าเดิมมากขึ้นนะครับอ่ะเรามาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่าผมบอกเลยว่าใครที่แบบ Wi-Fi ไม่แรงอยากจะ set up ง่ายๆไม่ค่อยมีความรู้ดูคลิปวันนี้คุณซื้อไปแล้วเอาไปทำตามได้เลยนะครับขอแค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวคุณเซ็ตเราเตอร์ตัวนี้ได้เลยนะครับอ่ะเปิดกล่องออกมาเจอกับตัวเราเตอร์นี่หน้าตาตัวเล็กๆนะครับแล้วก็ภายในกล่องเขาจะมีสายแลนมาให้หนึ่งเส้นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวปลั๊กอะแดปเตอร์นะครับเอาไว้สำหรับแปลงไฟในส่วนตรงนี้เนาะแล้วก็พวกคู่มือต่างๆอ่ะคู่มือวางไว้ก่อนแล้วกันชเวฟพวกนี้วางไว้ก่อนชเวฟนะครับนี่คือหน้าตาเราเตอร์ที่จะมาแก้ไขปัญหาอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ ใครที่แบบว่าเฮ้ยมองดูมันก็เหมือนกับเราเตอร์ที่เขาแถมมาจากให้ผู้ให้บริการไม่ใช่หรอไม่นะครับพวกนี้แรงกว่ากันเยอะเราเตอร์ผู้ให้บริการส่วนมากจะเป็น Wi-Fi ห้า Wi-Fi หก อะไรประมาณนี้แต่ตัวนี้มา Wi-Fi เจ็ด แล้วนะครับอ่ะหน้าตาด้านหน้า TP-Link เรียบๆง่ายๆมีโลโก้ไฟต่างๆบอกสถานะเปิดสถานะคลื่น Wi-Fi สองจุดสี่ กับคลื่น ห้า จะแยกกันสถานะอินเทอร์เน็ตสถานะพอร์ตแลนแล้วก็มีในเรื่องของตัวตั้งค่าล็อกเอาไว้นะครับตัวเสาไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้แต่ว่าเขาให้เสากำลังส่งที่ค่อนข้างสูงมากนะครับเป็นแบบอ่าสี่เสาด้วยกันนะครับแล้วก็ในส่วนด้านหลังตรงนี้เขาได้มีในส่วนของตัวปุ่มเปิดปิดนะครับในส่วนตรงนี้ก็สามารถกดเปิดแล้วก็กดปิดตรงนี้ได้นะในส่วนของตัวเราเตอร์แล้วก็มีแจ็คนะครับที่เอาไว้จ่ายไฟทีนี้นี่คือความแตกต่างที่ตอนแรกผมบอกถ้าเป็นรุ่น บี อี สองสามศูนย์น่ะพอร์ตตรงนี้จะเป็นพอร์ต สองจุดห้า แต่ถ้าสมมุติเป็น บี อี สองสองศูนย์ ตัวนี้จะเป็นพอร์ต หนึ่ง จี นะครับซึ่งเราเตอร์ตัวนี้เป็นพอร์ต หนึ่ง จี แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างตรงนี้ครับเขาจะมี แอล อี ดี Wi-Fi ใครที่แบบว่ารำคาญแสงกระพริบอะไรพวกนี้คุณสามารถตั้งค่าปิดตรงนี้ได้นะครับแบบกดแล้วก็ปิดไฟ แอล อี ดี อะไรพวกนี้บางครั้งแบบอยู่ในห้องนอนมันแสบตาอันนี้เขาเข้าใจได้เขาเลยทำตัวสวิตช์ปิดมาให้นะครับแล้วก็จะมีปุ่มเล็กๆเข้าไปตรงนี้จะเป็นปุ่ม reset เผื่อไว้แบบซื้อเราเตอร์มือสองมาหรือเราอยากจะเคลียร์ค่าอะไรต่างๆกด reset ตรงนี้ค้างเอาไว้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส เอาไว้เชื่อมต่อ Wi-Fi โดยแบบผ่านไปได้เลยนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้การใช้งานไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับขอปลั๊กหนึ่งอันครับแล้วเราก็เสียบตัวนี้เข้าไปครับชเวฟแล้วเราก็นำไปเสียบปลั๊กนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเอาสายแลนครับ สายแลนเส้นนี้ถามว่ามาจากไหนนะครับสายแลนเส้นนี้มาจากเราเตอร์ผู้ให้บริการครับอันนี้คือเราจะทำเป็นแบบ เอ พี Mode ถ้าคุณอยากจะทำเป็น Router Mode หรือทำ Bridge Mode ตัวนี้ก็รองรับนะครับทีนี้สายตัวนี้ที่มีอินเทอร์เน็ตใช้งานภายในบ้านปกติเราเตอร์แถมเนี่ยสายแลนแรงอยู่แล้วแต่ปัญหาของ Wi-Fi เนี่ยจะเจอได้เยอะนะครับให้เราเอาสายตัวนี้ครับมาเสียบเข้าไปที่ช่อง แวน หรือว่าช่องอินเทอร์เน็ตสีน้ำเงินกรึบแค่นี้อันนี้คือจบนะครับจบแล้วแล้วต่อมาทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของทาง TP-Link เป็นยังไงมาลองดูกันครับ ขั้นตอนต่อมานะให้หยิบโทรศัพท์มือถือครับไม่ว่าจะเป็น iOS Android หรือว่าจะเป็น Huawei Gallery Harmony โอ เอส อะไรต่างๆเนี่ยมีทั้งหมดนะครับพิมพ์คำว่า TP-Link ไปเลยแล้วเดี๋ยวมันจะเจอแอปตัวนี้ขึ้นมาเองนะครับมันจะไม่ใช่ชื่อแอป TP-Link หรอกมันจะชื่อว่าแอป Turtles นะครับผมก็จะเป็นการเชื่อมโยงอะไรพวกนี้กดเข้าไปครับหลังจากกดเข้ามาเสร็จตรงนี้นะครับให้ทำการสมัครสมาชิกอะไรต่างๆให้เรียบร้อยแล้วก็จะอยู่ที่หน้าในส่วนของตัวอุปกรณ์ของฉันนะครับทำการกดเครื่องหมายบวกครับเลือกเราเตอร์แบบมาตรฐานครับไฟ แอล อี ดี คงที่ถ้าคุณเปิดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมาหน้านี้เขาใช้สแกน คิว อาร์ Code กดเปิดครับแล้วก็ทำการยกเราเตอร์ครับเอากล้องส่องเข้าไปข้างล่างมันจะมีตัว คิว อาร์ Code อยู่ ปื๊ด แล้วเขาก็จะถามนะว่าเข้าร่วมเครือข่ายเลยไหมทำการกดเข้าร่วมไปเลย แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการที่เอาตัว iPhone นะครับหรือว่าโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยทำการเชื่อมเข้าไปในส่วนของตัวเราเตอร์นะครับ แล้วก็ทำการ Optimize นู้นนี้นั้น เพื่อให้เราตั้งค่ากับตัวเราเตอร์ได้นั่นเอง โดยที่ไม่จำเป็นต้องกรอก username password เองนั่นเองอ่ะรอสักครู่หนึ่งครับ นี่ออกมาเรียบร้อยเจอแล้วโคตรง่ายเลยนะครับ กดตั้งค่าอุปกรณ์นี้ครับเขาบอกว่าให้เชื่อมเราเตอร์กับโมเด็มของคุณนะครับ ตอนนี้เราเชื่อมสายแลนเข้าไปเสร็จเรียบร้อย กดต่อไปครับ restart โมเด็มของคุณเพื่อให้แน่ใจว่าการตั้งค่าถูกต้องโปรด restart โมเด็มของคุณโดยปิดและเปิดใหม่อีกครั้งอ่ะตรงนี้อยากจะปิดเปิดใหม่อีกครั้งก็ได้นะครับ โอเค ตรงนี้ให้ตั้งรหัสผ่านอุปกรณ์อ่ะผมขอตั้งเป็นแบบง่ายๆแล้วกันนะครับ โอเค ตั้งเสร็จเรียบร้อยกดถัดไปครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับจะมาเป็นหน้าในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตว่าเราจะตั้งค่าเป็นแบบไหนนะครับ จะมีแบบ Dynamic พี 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 โอ อี Static ไอ พี อะไรพวกนี้เอาง่ายที่สุดนะครับ เลือกการเชื่อมต่อแบบ Dynamic ไอ พี ไปเลยครับ แล้วก็ตั้งค่า แมค address ไม่ต้องตั้งครับ กดถัดไปครับ แล้วก็รอสร้างเครือข่ายเพียงเท่านี้ครับเราเตอร์ตัวนี้มันก็สามารถใช้งานเป็นอินเทอร์เน็ตออกมาได้เลยนะครับ โอเค เราต้องการตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ อันนี้ผมขอตั้งเป็น Archer แล้วกัน อาร์ ที พี Link Archer นะครับ Wi-Fi เจ็ด โอเค รหัสผ่าน โอเค แล้วก็กดถัดไปครับ อัปเดตเราเตอร์ไหมอ่ะถ้าคุณอยากจะอัปเดตก็ตั้งค่าไว้ตีสามถึงตีห้าไม่ค่อยได้ใช้งานก็ให้เขาอัปเดตช่วงนั้นไปนะครับ เปิดใช้งานชูบตรงนี้ก็คือเขาจะมีคลื่นแยกขึ้นมาอีกนะครับ ที่มันเป็นแบบ เอ็ม แอล โอ ก็คือ Wi-Fi เจ็ด แต่ผมบอกก่อนนะครับว่าโทรศัพท์มือถือ iPhone ยังไม่รองรับ Wi-Fi เจ็ด เราจะต้องใช้โทรศัพท์มือถือ Android ในการทดสอบ ซึ่งผมมีอยู่เดี๋ยวเราจะค่อยหยิบไป test กันนะครับ แต่ตอนนี้รอตั้งค่าให้เสร็จสรรพปล่อยทิ้งเอาไว้สักครู่หนึ่งแค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ นี่ครับหลังจากรอ หนึ่ง นาที ตอนนี้ก็ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะขึ้นขอแสดงความยินดีด้วย กดเสร็จสิ้นไหมครับปั๊บแล้วก็เราพบเราเตอร์อื่นในเครือข่าย ซึ่งคุณอาจจะเกิดปัญหา เน็ต นะครับ คุณต้องใช้โมเด็มเราเตอร์ของคุณหรือไม่ ก็คือมีอินเทอร์เน็ตไหม ถ้าสมมุติคุณมีก็กดใช้ ถ้าไม่มีก็กดไม่ได้นะครับ เพื่อให้มันเป็นการตั้งค่าเป็นแบบ เอ พี Mode จริง ๆ มันคือจะบอกว่าไงดีไอ้ตรง Dynamic ไอ พี เราอาจจะปรับเป็นค่าอย่างอื่นไปก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการใช้เราเตอร์ในโหมดเป็นแบบ Access Point Router Mode หรือ Wi-Fi อะไรต่างๆเนี่ยเซตได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าสมมุติเรามีเราเตอร์อื่นอยู่แล้ว กดใช่ไปนะครับผมปั๊บและตรงนี้ครับ เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดจาก Double เน็ต นะครับ ปลดการเชื่อมต่อแบบมีสายและไร้สายจากโมเด็ม combo อย่างอื่นก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโมเด็ม combo router เป็น Bridge Mode ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติเราแก้ไขปัญหาเสร็จ เราก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ก็กด next ถัดไปอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test speed กันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงอ่ะตอนนี้ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi ไว้เสร็จแล้วเนาะอ่ะ speed test ลองดูกันครับปั๊บ อันนี้อาจจะอยู่ข้างเราเตอร์แรงอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงวิ่ง ห้า หกร้อย ประมาณนี้นะครับห้าร้อย กว่า ห้าร้อย นิดๆนี่ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับเราเตอร์ราคา สองพัน กว่าบาท แล้วก็อัปโหลดวิ่งเกือบพันเอาจริงๆ ดาวน์โหลดผมคิดว่าน่าจะแรงกว่านี้เยอะแต่ว่าในออฟฟิศผมมีคนใช้งานอินเทอร์เน็ตอยู่มันก็เลยวิ่งแค่ ห้าร้อยสิบสี่ เพราะว่าอัปโหลดตอนนี้ไม่มีใครใช้ก็ได้ เก้าร้อยสี่สิบสี่ อ่ะผมลอง test อีกหนึ่งรอบให้ดูก็ได้นะครับ test อีกรอบหนึ่งไป ขึ้นอยู่กับว่าอินเทอร์เน็ตในออฟฟิศมีใครใช้ด้วยหรือเปล่าอันนี้ test อีกรอบ ห้าร้อย กว่าเหมือนเดิม มีคนใช้เน็ตอยู่ครับ อัปโหลด วิ่งแตะพันเหมือนเดิม เรียกได้ว่าแรงๆเหลือๆนะครับ โอเค อันนี้เป็นการทดสอบข้างเราเตอร์แล้ว Wi-Fi ที่ใช้ตอนนี้ยังไม่ใช่ Wi-Fi เจ็ด นะครับ ยังไม่ได้เปิดเทคโนโลยี เอ็ม แอล โอ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเครื่องเป็นแบบ Wi-Fi เจ็ด แล้วไปลอง test แบบไกลเราเตอร์แบบใช้งานจริงดีกว่า คงไม่มีใครนั่งใช้ข้างเราเตอร์หรอก ไปดูกัน อ่ะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นโทรศัพท์มือถือ Android แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวเดิมขึ้นเป็นเลข เจ็ด หมายความว่ามันคือ Wi-Fi เจ็ด นะครับ ลองกด test แล้วลองดูกันครับ อันนี้ลองแบบข้างเราเตอร์กันก่อน นี่ หกร้อยห้าสิบ หกร้อยหกสิบ เรียกได้ว่าแรงกว่าเดิมเยอะนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกใช้จริงคงไม่มีใครวางข้างเราเตอร์นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยผมจะมาพูดเทคโนโลยี เอ็ม แอล โอ กันสักนิดหนึ่งละกันนะครับอัปโหลด เก้าร้อยสี่สิบ กว่า อันนี้คือวิ่งเต็มนะครับ แน่นอนการที่เราใช้เทคโนโลยี เอ็ม แอล โอ เนี่ย เราจะต้องมีการเซตค่าเพิ่มเติมนิดนึง อันนี้กลับมาที่เครื่องเดิมนะครับ ตอนนี้ในหน้าแอปพลิเคชันนะครับ มันจะมี บี อี สองสองศูนย์ อยู่ใช่ไหมครับ ให้กดเข้ามาที่ตรงนี้ครับ สี่เหลี่ยมหลาย ๆ อันนะครับ แล้วก็การตั้งค่า Wi-Fi ครับ พอกดเข้ามาปั๊บเนี่ย ไอ้ตรงเครือข่าย เอ็ม แอล โอ ด้านล่างตรงนี้ครับ มันจะยังไม่เปิดใช้งานนะครับ เราจะต้องติ๊กเปิดใช้งานก่อน พอเราติ๊กเปิดใช้งานเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาจะให้ตั้งค่าชื่อ Wi-Fi กับ Password ให้เราทำการตั้งค่าชื่อ Wi-Fi กับ Password ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ พอตั้งค่าเสร็จสรรพเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เราเตอร์ตัวนี้จะปล่อยคลื่นสัญญาณ สอง ตัวนะครับ ก็จะมีอันบนที่เป็น Smart Connect สองจุดสี่ และ ห้าจี นะครับ อันเนี้ยจะชื่อว่า Archer Wi-Fi เจ็ด ผมตั้งชื่อพลาดไปนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวด้านล่างครับ เครือข่าย เอ็ม แอล โอ ก็คือ สองจุดสี่ และ ห้า มันจะผสานรวมกันนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า TP-Link เอ็ม แอล โอ ทีนี้กลับมาดูโทรศัพท์มือถือ Android กันต่อครับ เข้ามาในส่วนของการตั้งค่าของ Wi-Fi ครับ ตอนนี้เนี่ยมันจะเจอชื่อชื่อหนึ่งขึ้นมานะครับ เขาจะชื่อว่า TP-Link เอ็ม แอล โอ หมายความว่าตัวนี้ถ้าคุณอยากใช้เทคโนโลยี Wi-Fi เจ็ด เต็มรูปแบบ คุณจะต้องเชื่อมต่ออันนี้นะครับผมก็คืออันใหม่ที่คุณใช้งานกดเชื่อมต่อครับ นี่ มันขึ้นเป็นเลข เจ็ด เหมือนกันนะครับ ถามว่าเลข เจ็ด เมื่อกี้กับเลข เจ็ด อันนี้ไม่เหมือนกันหรอ ถ้าสมมติลองกดเข้ามาดูในนี้นะครับ อันนี้คือ TP-Link เอ็ม แอล โอ มันจะขึ้น ห้าจี and สองจุดสี่ จี นะครับ อ่า แต่ถ้าสมมติเป็นชื่อ Wi-Fi ตอนแรก TP-Link Archer Wi-Fi เจ็ด ตัวนี้นะครับ กดเชื่อมต่อ มันเป็นเลข เจ็ด ก็จริงครับ แต่กดเข้ามาดู มันเชื่อมต่อแค่สัญญาณ ห้าจี หมายความว่า เอ้ย ถ้าคุณ set up เสร็จแล้ว คุณไม่ไปเปิดฟังก์ชัน เอ็ม แอล โอ มันจะไม่สามารถใช้งาน Wi-Fi เจ็ด เต็มรูปแบบได้นะครับ ก็ให้ทำการเปิดให้เสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็ตั้งค่าเรียบร้อย แล้วก็มาเชื่อมต่อเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทนนะครับ ก็วิธีการเช็คง่ายๆ คือกดเข้ามาดูตึ๊ด และถ้าสมมุติมันขึ้น ห้าจี and สองจุดสี่ เนี่ย แปลว่ามันคือ Wi-Fi เจ็ด แท้ๆครับ อ่ะ ทีนี้ลอง test กันดูนิดนึงครับ จืด หกหกห้า กับ เก้าสี่หนึ่ง อันนี้ Wi-Fi เจ็ด ของแท้จะเป็นยังไง อันนี้ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตใช้งานในออฟฟิศผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกัน ปื๊ดสอง สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย คือออฟฟิศผมมันมีคนใช้งานอยู่เรื่อยๆนะครับ หกร้อย ก็ถือว่าไม่แย่ไม่น่าเกลียด อาจจะดูไม่ค่อยแตกต่างเยอะแยะมากมายสักเท่าไหร่ แต่ถ้าสมมติในออฟฟิศไม่มีการใช้งานอินเทอร์เน็ต มันก็จะดาวน์โหลดได้เต็มแบบพันกว่า สองพัน อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็เนี่ยอัพโหลดวิ่งได้เต็ม ถือว่าโอเคนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีใครใช้มือถือข้างเราเตอร์ เราย้ายที่กันครับไป ตอนนี้นะครับผมนั่งห่างเราเตอร์อยู่ประมาณสัก หก เมตรละกันห่างออกมานะครับ แต่ว่ายังคงอยู่ภายในห้องเดียวกันประมาณ ห้าหก เมตร ห้องผมห้องใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลอง test ดูกันนะครับอ่ะกด test ใหม่ไปกันเลย เดี๋ยวรอดู speed ครับ สัญญาณเนี่ยยังขึ้นเต็มอยู่นะ คือขึ้นเต็มทุกขีด ความเร็วก็ ห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อยแปดสิบ เรียกได้ว่าแทบจะเท่ากับตอนที่ test ข้างเราเตอร์นะ แต่ว่าอันนี้คือเป็นเราเตอร์วางอยู่ในห้องเดียวกัน แน่นอนสัญญาณพวกไร้สายพวกนี้ครับ เวลาที่อยู่ในห้องเดียวกันอ่ะ มันค่อนข้างโอเคนะครับ มันจะไม่ค่อยมีแบบเจอผนังกีดกันอะไรเงี้ย สัญญาณจะแรง แต่เมื่อใดก็ตามทีที่ย้ายห้อง ความแรงจะลดลงทันทีนะครับ นี่อัพโหลด แปดร้อยสิบเจ็ด ยังคงแรงอยู่ เดี๋ยวเราย้ายไปที่ห้องนั่งเล่น เจอหนึ่งกำแพงกันไป ตอนนี้นะครับออกมาจากห้องด้านในนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลอง test ดูกันก็ระยะทางอยู่ประมาณ สิบ เมตรนะครับ มี หนึ่ง กำแพงอ่ะดูครับ ห้าร้อยสามสิบ ยังแรงอยู่นะเนี่ย โอ้โห พอเจอพลังของตัว เอ็ม แอล โอ นะครับ อันนี้ถือว่าดีมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวอัพโหลด แปดร้อย เฮ้ย แรงจริง เอางี้ไปลองโถงชั้นสองกันไป ตอนนี้ขึ้นมาที่ชั้นสอง ลองดูกันครับปั๊บห่างเราเตอร์น่าจะมีเกือบ ยี่สิบ เมตรแล้วนะครับ นี่ เริ่มมีการเชื่อมต่อดูช้าลง ขีด Wi-Fi ลดเหลือจาก สาม ขีดเหลือ สอง ขีด แล้วก็ความเร็วในการเชื่อมต่อ สามสิบ กว่า เป็นเรื่องปกติครับสำหรับชั้นสอง ยี่สิบห้าจุดเจ็ด กับ เจ็ดจุดเจ็ดเก้า และตอนนี้ผมออกมาที่ชั้นหนึ่งด้านนอกนะครับเราเตอร์เนี่ยอันนี้คือห้องด้านนอกที่เรามา test ตอนที่มันออกจากห้องนะครับเราเตอร์อยู่ห้องนู่นแบบเฉียงๆนะครับก็ลองดูว่าถ้าเป็นชั้นเดียวกันแต่ห่างจากเราเตอร์น่าจะมี ยี่สิบ ยี่สิบห้า เมตร ผ่านสักสองกำแพงลอง test ดูกันครับมา สัญญาณมีเหลือสองขีด ปูดปาด เฮ้ยโอเคแปดสิบแปดสิบ แปดสิบ กว่าๆก็โอเคนะเพราะว่าเอาตรงๆเลยบ้านคนทั่วไปอ่ะมันจะอยู่ประมาณสักหกสิบตารางวาหรือว่าพื้นที่ใช้สอยสักสองร้อยหรือว่าทาวน์โฮมก็จะไม่เกินสองร้อยเราเตอร์ตัวนี้ใช้งานได้เพียงพอแล้วเพราะตอนนี้ที่ผม test ก็คือเป็นพื้นที่บ้านประมาณสองร้อยตารางเมตรนะครับเอาแบบบ้านทั่วไปเนาะแต่ถ้าเดินไกลกว่านี้อันนี้ก็เกินไปแล้วครับเพราะว่าอย่างบ้านหลังใหญ่ของผมเนี่ยผมใช้ เอ พี Wi-Fi ปล่อยเกือบสิบตัวมันถึงจะครอบคลุมนะครับนี่ดาวน์โหลดเจ็ดสิบแปดอัพโหลดสามสิบสี่เดี๋ยวเราไปลองหน้าบ้านกันดูดีกว่าแบบถ้ามีกระจกกั้นหนึ่งอันมันจะแรงแค่ไหนมาดูกัน ตอนนี้ผมย้ายมาอยู่หน้าบ้านเรียบร้อยนะครับแล้วก็จุดตำแหน่งเราเตอร์ของผมเนี่ยคือหลังกระจกบานนู้นนะครับโต๊ะมันอยู่ตรงนี้เลยห่างจากกระจกประมาณเมตรสองเมตรนะครับแล้วก็มีเราเตอร์อยู่แล้วก็ตรงนี้ห่างจากตัวบ้านมาประมาณสิบเมตรนะครับเท่ากับว่าสิบห้าเมตรโดยประมาณผ่านหนึ่งกระจกลองดูกันครับไป ยังขึ้นเป็น Wi-Fi เจ็ด แล้วตรงนี้คือคลื่นแรงเต็ม สาม ขีดครับ นี่ดาวน์โหลด สามร้อยเก้าสิบ สี่ร้อย โอเคเลยนะ อันนี้ถือว่าโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราดูอัปโหลดกัน นี่อัปโหลด สามร้อยสิบสี่ สามร้อยสี่สิบ เฮ้ย ผมว่าโอเค คือพูดง่ายๆว่าเราเตอร์ตัวนี้เนี่ยกำลังทะลุทะลวงของเขาเนี่ยเหมาะสำหรับใช้งานภายในชั้นนะ ถ้าสมมุติเป็นชั้น หนึ่ง มีกำแพง หนึ่ง อัน ยังถือว่าแรงอยู่ ถ้าสมมติกำแพง สอง อันก็โดน drop ลงไปเยอะนะครับ แต่ถ้าสมมติเกิดเป็น สอง ชั้นเนี่ยควรจะต้องเป็น สอง ชั้นที่อยู่ใต้เราเตอร์พอดีนะครับ ถ้าสมมติอยู่ใต้เราเตอร์หรือว่าอยู่บริเวณเราเตอร์มันจะโอเค แต่ตอนที่ผม test อะอารมณ์เหมือนกับตอนผม test เราเตอร์อยู่ห้องด้านหน้าด้านล่างชั้น หนึ่ง แต่ตอนที่ผมไป test อะชั้น สองตรงนู่นอยู่ถ้าย้ายออกไปดูคือห้องข้างหลังเลยนะครับ มันค่อนข้างไกลมาก มันก็ไม่ทะลุทะลวงแน่นอนราคา สองพัน กว่าบาท ถ้าบ้านคุณไม่ได้ใหญ่แบบผมเท่านี้อันเนี้ยให้ดูเลย ใหญ่มากนะครับ มันเอาไม่อยู่หรอก เออ ก็ถือว่าโอเค ใครที่แบบว่ามีปัญหา Wi-Fi แบบไม่แรงนู้นนี้นั้นอยู่คอนโด อยู่หออยู่ทาวน์โฮม ตัวเนี้ยเอาอยู่แน่นอนกับราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ได้ Wi-Fi เจ็ด นะครับ ห้าจี บวก สองจุดสี่ ทำ เอ็ม แอล โอ สบายๆ ก็ลองดูแล้วกันสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ